38ដាក់30
วันนี้เรามากินกุ้งกันจ้า วันนี้เรามากินอาหารทะเลค่ะทุกคน มาเบิ่งกุ้งกันค่ะ
កែ បានទៅក
เนี่ยมาซื้อกุ้งซื้อหมึกไปกินพี่น้อง
5 35000
โอเค ซื้อหมึกซื้อกุ้งพี่น้อง ใส่เก้เพลงไปนั่งอันนี้ก่อน
ឡើងមាន គេ ឡើងថ្លៃហើយគេអីវាឡើងឯងវាអត់មាន
เอาเลยจ้ะนะ ลองเอาให้สำหรับทอดไฟต่างเอานาง
អានោះ យកហ្នឹង1គីឡូ
มีแต่เพลง เมืองพี่น้อง กุ้งตัวแค่นี้นะคะ โลละ350แพงมาก
យកនេះកន្លះ យកនេះកន្លះ
แพงแง่
ហេ
จ้านะ
ដូចគ្នាកន្លះ
จากปลาดิบก็มี จานนี้ อันนี้ประมาณจะเนี่ยอาโทมนี่
28ឯង
28 งอมหายสนิทพัน ตัวแค่นี้นะคะ โลละพัน แพง
អានេះដូចគ្នា
สดคลายๆต่างอ๋อ
35
អានេះ35ដែរ
33
33
3ใบโอ้อันนี้โลละ330 ใบหมื่นบาท คลายๆนะ กินหอยจ้า วันนี้กินหอย แพงไงพี่น้องเอ้ยกุ้งมืออยู่นี่
ញៀវ1គីឡូបាន
เนี่ยปีหมื่น เงี้ยว
ដាក់នេះគ្នាបង
หอยแครงโลละ200เอาเพลงยานะ